สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเข้าป่าเก็บผักกันค่ะ ผักป่ามีอะไรมั่ง นี่เป็นผักที่ทานได้ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงปลายปลายเริ่มต้นของปลายปลายสปริงนะคะ ก็ผักก็จะออกมาเยอะแยะเลยค่ะ มีมากมายหลายอย่างเลยค่ะ เรามาดูกันค่ะ เพื่อนๆ เจอกอผักติ้ว เขากองดินเอาไว้เพื่อจะก่อสร้าง แล้วมันเลยทำให้ ให้ผักติ้วมาเกิด ออกมาสิ อุ้ยเนาะยังไม่ออก ออกมาละ โอเคทุกคน ดูกอเบลเลอร์เลยทุกคน กอเบลเลอร์เลย นี่ แจ๊บ I'm here. I'm find something. นี่ทุกคน กอเบลเลอร์เลย มีแมลงมีอะไรด้วย นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นหนามนะคะทุกคน อันนี้ก็ทานได้ แต่จะเอาลำบากนิดนึง จะมีหนามเพื่อนๆเห็นไหม หนามจะเยอะมาก แต่รสชาติเราเอามาลอกเอาลำต้นเขา ลำต้นเขาจะใหญ่มากค่ะ ลำ ลำต้นเขาเนี่ยจะอร่อยมากเลย ผักแต้วกอใหญ่มากทุกคน อันนี้รสชาติเปรี้ยวนะคะ เหมือนกับ เออ เหมือนกับผักติ้ว รสชาติเหมือนผักติ้วเราเลยค่ะ กรอบค่ะทุกคนเขาจะมีคู่เหมือนด้วยนะ ต้น ต้นหนึ่งจะแต่ใบเขาจะหนา แล้วก้านเขาจะใหญ่กว่านี้ค่ะ แล้วก็รสชาติจะขมนะคะส่วนต้นเหลืองๆนั่น ดอกเหลืองๆนั่นก็ทานได้นะคะ นั่นเป็นฟันสิงโต ค่ะ นี่ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นดอกไม้ป่านะคะทุกคน เห็นดอกไม้ป่าสวยๆก็เลยถ่ายมาให้ดู อาจจะมีเสียงเด็กเจี๊ยวจ้าวด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ห่างจากตรงนี้เท่าไหร่จะมีบรรดาพ่อๆแม่ๆเอาเด็กมาเดินกัน คนที่นี่ชอบมาเดินลุยป่าลุยสวน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กลับมาบ้านแล้วนะคะทุกคน มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ได้ผักเสี้ยน แล้วก็เก็บผักกระเทียมป่ามานิดนึง อันนี้ยอดผักเสี้ยนนะคะ อวบๆทั้งนั้นเลย แล้วก็นำมาล้างแช่น้ำเกลือแล้วน้ำสะน้ำส้มสายน้ำชน้ำส้มสายชูค่ะ ดอกอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ก็ได้ผักมาหลายอย่างเลยค่ะ ได้ทั้งผักติ้ว อันนี้ผักติ้วนะคะ ต้นสวยๆนะคะ มาแกะเอาใบแก่มันออก สวยไหมคะทุกคน ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ จะมีเฉพาะช่วงนี้นะคะ ของป่าจะออกมาแล้วก็ รสชาติจะดีเพราะว่ายอดเขายังอ่อนอยู่ แต่สักพักเดี๋ยวยอดเขาก็แก่แล้วมันก็ไม่น่าทานแล้วค่ะ รวมทั้งผักที่นำมาดองด้วยนะคะ อีกสักพักหนึ่งเขาออกดอกแล้วเราก็ไม่ทานแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่นะคะ จะพาไปลุยป่า ไปดูกันว่าจะไปเราจะไปดูอะไรกัน